ข่าวดีล่าสุดบัตรคนจนมีเฮ ลงทะเบียนรับเงินสดทุกเดือนได้แล้ว เช็คด่วนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐ มาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟัง คลิปนี้นะคะนำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรคนจนนะคะที่สามารถลงทะเบียนรับเงินสดกันได้ทุกเดือน มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังรายละเอียดอยู่ในคลิปนี้แล้วนะคะ ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะ เอาละค่ะไม่รอช้านะคะ เราเข้าเรื่องกันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนโดยเฉพาะเลยนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ทั่วประเทศนะคะ เนื่องจากทางรัฐเนี่ยได้ให้การช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะคะ ใครที่อยู่ในพื้นที่ไหนก็สามารถไปลงทะเบียนที่การไฟฟ้าใกล้บ้านได้เลยนะคะ โดยขั้นตอนการชำระค่าไฟเนี่ยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อลงทะเบียนแล้วนะคะ มีบิลค่าไฟมาก็จ่ายเป็นเงินสดไปก่อนนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยการไฟฟ้าเนี่ยก็จะส่งข้อมูลให้กับกรมบัญชีกลาง โอนเงินเข้าบัตรคนจนในเดือนถัดไป ซึ่งหากลงทะเบียนแล้วในแต่ละเดือนนะคะ เดือนไหนใช้เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ผู้ถือบัตรคนจนนะคะ จะต้องเป็นคนจ่ายเองทั้งหมด แต่หากเดือนไหนใช้ไม่ถึง สามร้อยสิบห้า บาท เดือนนั้นก็จะได้รับการช่วยเหลือตามเงื่อนไขนะคะคลิปนี้ก็นำข้อมูลข่าวสารนะคะ การลงทะเบียนรับการช่วยเหลือค่าไฟสำหรับผู้ถือบัตรคนจน มาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟังแล้วนะคะ ใครที่ต้องการลงทะเบียนสามารถไปลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟังเพียงเท่านี้ ใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ฟังด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ